กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะเดี๋ยวพบเกม Shadow of the Tomb Raider กันนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะมาหา tomb ต่อไปนะครับคือเราต้องมาด้านล่างนี้ผมก็คืออยู่แถวๆนี้นะฮะโอเคครับผมเราต้องเดินมาตรงนี้เนาะ แล้วผมก็ลองเดินสำรวจมาเรื่อยๆก็เจอบ่อน้ำนี้นะแล้วก็ดำน้ำไปเนี่ย <laughs> มันก็จะเจอใต้น้ำนี้มันก็จะมีร่องรอยมีรู ให้เรา เสริมสร้างประสบการณ์ โอเคครับผม มาแล้วเนี่ย เราจะพบเจอนะตรงนี้เลย แล้วก็เข้าแคมป์ mark เอาไว้ก่อน โอเคเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อืม อันนี้อยู่ในเมืองใหญ่เลยนะครับผมในแผนที่เมืองใหญ่เลยนะฮะ
Ichitaka.
ดูไม่ได้นะ นี่ครับผมแผนที่เมืองใหญ่นะฮะก็จะมี tomb เล็กๆตรงนี้ เราจะเข้าไปแล้วยูฮูโอเคเจออะไรปะ มีหนังสือให้อ่านบานเบิกหมดเลยว่ะ <laughs> โคตรเยอะ โอเคค่อยๆปีนไป อ้าวไม่ได้ต้องเลี้ยวทางนี้ เอาละตรงนี้ก็มี อะไรวะเนี่ย ที่นี่มีของให้เก็บเยอะแยะหมดเลยนะโอเคเหมือนแมปอัปเดตนะฮะเพื่อนๆ โอ้ตรงนี้เปิดได้นี่ว่า งัดนะ <laughs> งัดแล้วอย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือร่องรอย นี่ไง ผมว่าอันนี้มันเข้าไปที่ดึงแน่ๆเลยว่ะ ลองดูดิว่ามันจะพาผมไปที่ไหน เหมือนมาอีกที่ดึงเลย มันใช่ทูมบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> อาจจะใช่ก็ได้เออคิดมาก โอเครู้สึกหนทาง หนทางมันกว้างใหญ่ไพศาลไงไม่รู้ เยี่ย โอเคค่อยๆขึ้นไป โอ้นั่นไง เอาว่ะเมื่อกี้อะไรหยดหล่นหล่นใส่หัววะหินมา <laughs> หัวไม่แตกก็ดีแล้ว โอเค มา ตรงนั้นนะ สไลด์ไปใจเย็นๆใจเย็นๆขออีกรอบหนึ่ง เอาให้สุดยูฮู โอเคได้อยู่เกาะแน่นอยู่ เอาละค่อยๆมา อืม
That must be the temple I saw from the riverbanks.
เอาว่ะ ดูทุกอย่างแล้วยิ่งใหญ่ เอาขึ้นข้างบนนะโดดเมื่อกี้จะเกือบโดดแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอเคตรงนี้ได้อยู่ เอาล่ะค่อยๆไป น้ำตกเนี่ยมีน้ำตกด้วย ไปแล้วจ้า โอ้ยเกาะให้อยู่เกาะให้อยู่ เอาละ อือ เจอทางลับอะไรหรือเปล่า หวังว่าจะไม่มีอะไรมากนะ โอเค ตรงนี้นะ มีกับดักหรือไม่ มาค้นหาของเนี่ย เอามือแตะๆ รู้สึกว่า ตรงนี้ไม่ใช่นะ อ๋อเนี่ย ขึ้นบนนี่ มีทางลับข้างบนนั่นเอง เนี่ยเจอนิวแคมป์ใหม่
I must have arrived at the right time. It looks like the cultists were just here.
โอเค นั่นไงครับเพื่อนๆ เป้าหมายของเรา อยู่ตรงด้านหน้า
All full up. Can't carry any more.
ของเต็ม เก็บของมาให้หมด ไป ฮึบ ฮึบ เอาละ ค่อยๆลงมา ลงได้เลยเนาะ อุ๊ย ลงแรงไปหน่อยโทษที ตรงนี้มีทางไปด้วย รู้สึกว่าจะไปได้หลายทางมากเลยตรงเนี้ย รู้สึกว่าประตูนี้มันปิดอยู่นะ มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องทำการเปิดกันได้นะครับ ตรงนี้มีด้านล่างที่เป็นน้ำ ตรงนี้มันปิดอยู่นะฮะ ไม่สามารถที่จะไปได้ โอเค อ่านแผ่นป้าย เอามือลูบๆคลำๆ <laughs> โอเค จะคอมพลีทแล้วเนี่ย เอ่อ ถ้าที่ผมดูนะ พื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะต้องขึ้นไปข้างบนนะ ต้องหาทางขึ้นว่ะเพื่อนๆ อ้อ เราลงมาจากข้างบนนี่หว่า จะหาทางขึ้นไปทำ ทำเตี่ยอะไรเนี่ยฮะ <laughs> เราต้องหาทางไปทางนี้สิ จะไปยังไงลาล่า อ๋อ เขาคานไปเองนะฮะ ปะโถ ผมก็หาทางไปเถอะ อ้าว โอ้
Amazing. This must be where they perform rituals honoring the sun.
Amazing กันเลยที เดียวนะฮะ พื้นที่แห่ง แห่งน้ำเชี่ยว โอ้โห Amazing ตามที่เธอบอกจริงๆ ดูครับ ทุก ทุกอย่างมันช่าง Amazing
Four mirrors, each with a different marking.
อันดับแรกนะ
They're numbered. This is mirror one.
ผมคิดว่านะ
I'll need to go through the central pavilion to reach the altar.
มันเหมือนเราต้องส่องอะไรขึ้นไปวะ ไอเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ มี มีประโยชน์อะไรสักอย่างแน่เลยวะ นั่นแหละ ผมว่ามันเป็นเช่น นั้น
I'll need to go through the central pavilion to reach the altar.
เดี๋ยวผมจะลองขยับนี่ดูดิ เผื่อจะมี อ๋อ แล้วมันก็จะลงมาใช่ไหม ถ้าผมส่องไอเนี่ย อ๋อเนี่ยสามารถโดดไปฝั่งนั้นได้ โอเค แล้วผมจะหมุนทำไมงี้วะ ผมลองดูนะ ผมลองดู อาจจะนำ
I won't last long if I fall in the water.
โอเค อาจจะนำพาเรามาฝั่งนี้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เราก็หมุน มันลงไปทางนั้นไม่ได้วะ โอเค มาสุด อ๋อ นี่ตรงนี้ได้ โอเค เดี๋ยวลองดูนะ ว่าจะเป็นยังไง ยา โอเค โห ถึงด้วยวะ <laughs> น้ำมันโคตรเชี่ยวเลย ตรงนี้มีทาง ไป
Need to create a path to Mirror three.
มีแค่ของให้เก็บ โอเค skill point บวกหนึ่งว้ย มีเชือกเปล่า ไม่มีนะ นึกว่าจะมีพวกกับดัก มาขุดหินก่อนแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เปิดไม่ได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้คือ skill point เรา บวกหนึ่งแล้ว เนี่ยข้างบนเนี่ย
Might be the way out.
อ๋อ นี่ทางกลับแน่ๆเลยเพื่อนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าข้างบนน่าจะเป็นการยิง เพื่อจะข้ามออกมาด้านนอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่คือทางกลับนะฮะ ชัดเจนแจ่มแจ้งมาก เอาเฮ้ย อย่าเพิ่งค้างตอนนี้ดิพี่ โอ้โห เกือบละ นึกว่าเกมค้าง
Can't make it across. I'll have to backtrack.
โอเค ตรงนี้มีทางให้เราไปนะฮะ เราอาจต้องทำการโดด เฮ้ย แม่งโดดไม่ได้ ตาย โอ้โห ผมก็นึกว่ามันจะมีทางให้ผม โดด
Can't make it across. I'll have to backtrack. Need to create a path to Mirror three.
คือ ชัดเจนนะ คือแบบว่า โดดพลาดเท่ากับตายนะครับเพื่อนๆ แสดงว่าเรามี มีแค่สองอย่างทำได้เท่านั้นก็คือ เราต้องใช้เจ้านี่ให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าไม่ได้ว่ะ เราโดดข้ามมา
Need to create a path to Mirror three.
โอ้ ยากเลย ผมว่าตรงนั้นต้องมีทางไปแน่ๆ ผมว่านะ มันต้องมีทาง ไปดิ
Need to create a path to Mirror three.
มันต้องมีทางไปสิ อ่า ทางนี้มันเป็นทางกลับว่ะ ใช่ไหม อันนี้ผม ไอ้ทางนี้ทางกลับมะ เดี๋ยวผมขอเล็งไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าเราวิ่งมาทางนี้ ขึ้นข้างบนก็จะเหมือนจะกลับไปทางนู้น เดี๋ยวขอลองดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะ ลองย้อนกลับไปดูก่อน เผื่ออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมได้อีกฝั่งหนึ่ง อ่า อาจจะแบบ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมฝั่งนี้ก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวขอลองหมุนไปอีกฝั่งนู้นก่อนนะ ส่องถึงวะไม่น่าถึงนะตรงนั้น เฮ้ยอันนั้นถึงวะ เหมือนจะได้นะอันนั้นอะ เออว่ะเหมือนจะได้ว่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูดิ ผมอยากลอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งโดดเป๋ แม่งเอ้ยชีวิต อะไรกันครับเนี่ย จู่ๆโดดเป๋เฉย ลาล่า ทำไมเธอทำเช่นนั้น อ่าอันนี้หมุนน่าจะหมุนฝั่งนี้ได้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ได้ปะได้ปะ โอเค น่าโอเคน่าจะมาได้นะตรงนี้ อ่ะลองดูก่อนนะ อึ๊บ โอเคใช้ได้ ฮึบ อ่ะ
Need to create a path to mirror three.
ประตูนี้ไม่เปิดแต่ว่าเราสามารถไปฝั่งนั้นได้ ฮึบ โอเคใช้ได้ อ่ะ โอ้ ขึ้นได้บ้างบนอ่ะไม่ได้เว้ย ให้ลงอย่างเดียว
Four mirrors,
เฮ้ย ซอกนี้ซอกอะไรอ่ะอ๋อไปไม่ได้
each with a different marking. They're numbered. Mirror three.
<laughs> นึกว่าไป ได้
Need to create a path to mirror one.
ผมว่าอันเนี้ย นี่ไง ไม่ได้เว้ยหมุนไปทางนั้นไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองเริ่มงามไส้แล้วเพื่อนๆ เรายกตรงนี้ได้นะ โอเค แต่ประเด็น คือ
Need to create a path to mirror two.
เราจะกลับยังไง อ่ะตรงนั้นมีแดดมีไฟที่ส่องตรงนั้น เอ่อผมอาจจะต้องทำการ ถ้าเราต้องการส่อง โอ้โหไม่ได้ว่ะ เราต้องส่องตรงนี้นะ ใช่ไหม อ่ะจะลองขึ้นก่อนนะเอา
Need to create a path to mirror two.
งาม ไส้แล้ว แล้วไปยังไงอะพี่ อ๋อนี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอเคได้ไหม อย่าโดดได้อยู่นี่ไงเออ ผมว่าตรงนั้นไฟตรงนั้นอาจจะโยกไปทางอื่นได้ ตามตำแหน่งนะผมว่า ต้องลองดูนะครับผม เอ้าโดดเลย บางทีการรีบก็เป็นหนทางสู่ความตายกันนะเพื่อนๆ <laughs> การรีบก็คือหนทางสู่ความตาย จำเอาไว้ให้ดีนะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้ ก็ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์นะฮะ โอเค เราอาจจะต้องส่องไปทางนู้นนะครับ เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ เพื่อจะโดดข้ามใช่ปะ อ้าว งามไส้ละ แล้วอันเนี้ย นั่นน่ะสิ แล้วผมจะโดดข้ามยังไงอะ ถ้าผมไม่มีอันนี้ส่องไปอะ เนี่ย ก็โดดข้ามไม่ได้ดิ ไม่งั้นผมก็ต้องใช้อันนู้นกระโดดส่องมา เอาแล้วไง ผมขอลองดูดิ ไม่รู้นะว่ามัน มันจะถูกไหมอะ ลองดูนะ ลองดูนะ อันนี้คือแบบ อาจจะต้องใช้อันนี้ช่วยส่อง เนี่ย อันเนี้ย ช่วยส่องนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหมุนอันนู้นไปฝั่งหนึ่ง ก็น่าจะช่วยได้นะ ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น ฮึบ บางทีผมอาจจะรีบโดดไปหน่อยนะ <laughs> นี่แหละคือหนทางสู่ความตาย โอเค แล้วทีนี้เราก็โดดกลับไปฝั่งนี้ เออ เนี่ย แล้วก็หมุนอันนี้ไป ไปโดนตรงนู้น เราก็สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้แล้ว ใช่ไหม อ่ะ ลองดูนะ ผมว่ามันต้องได้ผลน่ะ อันนี้ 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 เออ มันต้องได้ผลแหละนะฮะ ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่รู้ทำไงแล้วอะ <laughs> ย่อ เฮ้ย ไม่ถึงอะ โอ้โห เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอะ ไม่รู้นะ <laughs> ถ้าเสียงเพลงขึ้นอย่างนี้แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยครับเพื่อนๆ ลาล่า <laughs> เสียวเหลือเกิน โดดพลาดแบบนี้ ความจริงไม่ได้พลาดที่ลาล่านะ พลาดที่ผมเนี่ยแหละ <laughs> โอเค เนี่ย หมุนไปอันนี้ใช่ไหม โอเค รู้สึกว่าเหมือนทุกอย่างมันโอเคนะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจอยู่ดีว่ามันจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวลอง ลอง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มีแผ่นที่หนึ่งเหรอ เอาเฮ้ย เอา เอา ลาล่า เป็นไร <laughs> จู่ๆก็ชะงักเฉย ตรงนั้นไปไม่ได้แค่โดดข้ามฝั่งน้ำนี่ลำบากเลยขนาดนี้วะเนี่ย
Four mirrors, each with a different marking. They're numbered.
ทีนี้ล่ะ ผมก็ต้องทำไงต่อ ก็ต้องมาคิดกันอีกทีนี้ฮะ โอเค ผมจะโดดกลับได้แล้วนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะโดดขึ้นได้แล้วนะ ลองดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค แล้วก็โดดเลยยูฮูถึงป่ะ ถึงป่ะ นึกว่าจะไม่ถึง ไปนะ ค่อยๆลาล่าฮึบ โอโอเคเกือบตก ไป อย่า ได้มาแล้วสมบัติอีกทีน อืม วิตามินที่ท่านขอ ได้มาเรียบร้อยยูฮู
Now to find a way out of here. There was a corridor near Mirror four.
ทีนี้แล้วก็ เราก็โดดกลับนะครับเพื่อนๆ ไป <laughs> อย่าพลาดเด็ดขาด ย่ออือได้อยู่ แต่ลาบมือแข็งอยู่แล้ว อืม แต่ตกน้ำก็เป็นอันพอ แล้วก็กลับได้เลย เป็นไง สบายสบาย อย่าอืม แล้วก็ยิงอันนี้ น่าจะต้องลงไปด้านล่าง เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ๊ะผมยิงอะไรอ่ะ อ๋อ มันโดนอันบนขอโทษ มันแค่สัมผัสถึงกัน ผมก็นึกว่ายิงโดนอะไร อ้าว มันขึ้นดาลาล่า ฮัลโหล เออ <laughs> อะไรของเธอวะเนี่ย ไปแล้วครับ ไปได้ก็ดี ต้องเกาะนี่นะ ต้องเกาะตรงนี้ เอ้า ไม่ถึงว่ะ ไม่ได้ว่ะ ต้องค่อยๆเกาะแบบธรรมดาไป เฮ้ย ไม่ถึงได้ไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ ที่ลาล่าจะเกาะพลาด หากลับนี่มันดูเหมือนลำบากลำบนเหลือเกินนะ <laughs> ปึ๊บ อืม โอเค อาจจะต้องห้อยลงมา ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ต้องเป็นตรงนั้นแน่ๆ ยา โอเค ถึงด้วย เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ ขากลับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปลุยต่อนะครับ ในอีกทูมหนึ่งเนาะ แล้วก็มาดูครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับทูมต่อไป เราต้องโดดลงน้ำจริงเหรอ ไม่โดดได้ปะ โอ้โห ต้องโดด ต้องโดดลงน้ำจริงว่ะ ความจริงเราไม่ต้องลงน้ำก็ได้นะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับผม แค่นี้ก็ถึงแล้ว เยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ดูจากแผนที่ก็สำเร็จไปแล้ว สองทับสาม เนี่ย เหลืออีกตำแหน่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันดีกว่านะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันจ้า